ในปี 2026 สโมสรในพรีเมียร์ลีกจะเลิกใช้สปอนเซอร์ที่เป็นบริษัทรับพนัน จะเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากนี้ ทีมเล็กๆที่ตอนนี้ใช้โฆษณาจากบริษัทรับพนันบอลอย่างถูกกฎหมาย จะเป็นยังไงบ้าง รวมถึงทีมใหญ่ๆต่างๆ จะมีผลกระทบอะไรไหมนะครับ EP นี้เรามาติดตามเรื่องนี้กันเลยนะครับ False 9 ครับ โอเค อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับ ในปี 2026 ตอนนี้จริงๆ ก็เป็นข่าวมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วในปี 2023 เนาะ ที่พรีเมียร์ลีกมีการแถลงการว่า ในปีหน้าเนี่ย หน้าๆนะ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่ใช้สปอนเซอร์บนหน้าอกเสื้อ ไม่ว่าจะเป็นของแมนยูที่ปัจจุบันก็จะเป็น Snapdragon แต่มันจะมีสโมสรในพรีเมียร์ลีกหลายๆทีมเนาะที่ ใช้บริษัทรับพนันหลายๆอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบชื่ออะไรต่างๆไม่กล้า search เลยวันนั้น search ไปแล้วแบบกลัวว่ามันจะเด้งขึ้นมาใน feed อะไรเงี้ยกลัวมันจะเด้งขึ้นมาเป็นแบบ suggestion อะไรใน Facebook ใน Twitter ของเราอะไรอย่างงี้นะครับก็ไม่ค่อยอยาก search นะแต่วันนี้เรามาพูดถึงตัว ตั้งแต่ในอดีตกันเลยดีกว่าว่า ในประวัติศาสตร์ตั้งแต่เริ่มพรีเมียร์ลีกมานะครับทุกๆ10 ปีมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไทม์ไลน์ตั้งแต่ปี 1992-93 ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกของพรีเมียร์ลีกแล้วก็ skip ไปทุกๆ10 ปีทุกๆ10 ปีแล้วดูวิวัฒนาการของสปอนเซอร์บนหน้าอกเสื้อว่าเป็นยังไงบ้างเราเห็นอะไรบนสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อบ้างดีกว่าเนาะก็ไปตั้งแต่ปี 92 เลยดีกว่าในปี 92 เนี่ยเป็นฤดูกาลแรกของพรีเมียร์ลีกนะแล้วก็เวลานั้นพรีเมียร์ลีกมี ทีมลงเล่นทั้งหมด 22 ทีม ตอนที่เปลี่ยนจากดิวิชั่น 1 มาเป็นพรีเมียร์ลีกเนาะ 22 ทีม โดยธุรกิจที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์บนหน้าอกเสื้อเยอะๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ แต่เชื่อไหมว่า จาก 22 ทีมมี 5 ทีมที่ใช้สปอนเซอร์เป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นั่นก็คือ JVC ของ Arsenal Mita เครื่องถ่ายเอกสารใครๆจำได้บ้างถ้าผมพูดโฆษณานี้แล้วจำได้แปลว่าอายุไม่น้อยแล้วเล็กๆมิต้าไม่ใหญ่ๆมิต้าทำ โฆษณาเครื่องถ่ายเอกสารนะครับก็ เป็นสปอนเซอร์กับแอสตันวิลล่าในสมัยนั้นเนาะ ปัจจุบันมิต้าตอนนี้เปลี่ยนเป็นเคียวเซล่าไปแล้วนะแล้วก็น่าจะมีอะไรเปลี่ยนอีกสักอย่างหลายๆทีแล้ว แล้วก็มีสปอนเซอร์เอเวอร์ตันนะครับใครที่เล่นเสื้อบอลคลาสสิกแล้วเจอเสื้อเอเวอร์ตันที่เป็นคำว่า NEC อันนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นสปอนเซอร์ที่เป็นบริษัทอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันแล้วก็แมนซิตี้หลายๆคนจำได้เครื่องปริ้นบาร์เทอร์นะครับแล้วก็แน่นอนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะเป็นชาร์ป เอามาไหมว่าแป๊บนึงนะ ชาร์ปก็ทุกคนน่าจะจำได้อยู่แล้วเนาะชาร์ปของแมนยูตัวนี้ก็ อันนี้ลายสนามเนาะอันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์ตั้งแต่สมัยเก่าแล้วนะครับก็สมัยนั้นก็ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า จะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ทั้ง 5 บริษัทมาจากประเทศญี่ปุ่น เป็นเจ้าตลาดในเครื่องใช้ไฟฟ้าสมัยนั้น แล้วก็ มันเห็นภาพอย่างหนึ่งเนาะแปลว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าญี่ปุ่นสมัยนั้นคือมันไม่ใช่แค่ในไทยอย่างเดียวคือมันไปทั่วโลกจริงๆตอนนั้นนะครับส่วนรองลงมาเนี่ยนอกจากเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้ว จะเป็นกลุ่ม เบียร์บริษัทเบียร์ เครื่องดื่มแล้วกันเนาะเราเรียกว่าเครื่องดื่มนะครับแน่นอนว่าทุกคนก็จะรู้จักในนามของ Carlsberg สปอนเซอร์ของลิเวอร์พูลเนาะแล้วก็เป็น partnership กับลิเวอร์พูลเนี่ย ยาวนานมากๆนะครับเป็น 10 กว่าปี แล้วก็มีโฮเซนเมือง โฮเซนเป็นเบียร์จากเมืองฮัมบวร์ก อันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนนี้สเปอร์ก็จะมีเสื้อที่เป็น reissue ที่ตัวเรโทรที่เป็นคำว่าโฮเซนตัวนั้นแหละครับแล้วก็มีแม็กอีแวนลาเกอร์เป็นเบียร์ของสกอตแลนด์อันนี้มาจากเมืองเอดินบะระนะครับอันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับแม็กอีแวนนะครับเสื้ออีกตัวหนึ่งที่ผมว่าหลายๆคนตามหาก็คือตัวนี้แหละแบล็กเบิร์นที่เป็นครับแม็กอีแวนนะครับ แล้วก็เบียร์ลาบัตชิปสโตเนอร์จากแคนาดาอันนี้หายากเลยโอ้โหกว่าจะไปเจอว่ามันเป็น brewery จากไหนนะครับอันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์อย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ ส่วนที่เหลือก็มีพวกบริษัทคอมพิวเตอร์เช่นเชฟฟิลด์เวนเดย์ นะครับมีของเชลซีคริสตัลพาเลซนะครับหรือว่าพวกผลิตภัณฑ์เคมีอย่างของ เนี่ย ฟิสซอน ของอิปสวิชทาวน์ตอนนั้นก็เป็นบริษัทเคมีเนาะแล้วก็มีพวกมิดเดิลสโบที่เป็น ICI Dulux ICI CICI แล้วก็ที่เหลือก็เป็นแบรนด์กีฬานะครับก่อสร้าง สื่อการเงินรถยนต์ แล้วก็มีทีมหนึ่งไม่มีสปอนเซอร์ก็คือวิมเบิลดันอันนี้คือปี 1992 เห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็นเมื่อกี้ที่บอกไป 22 ทีม 5 ทีมเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้า อีก 4 ทีมเป็นเบียร์นี่ก็คือเกือบครึ่งหนึ่งก็เป็นแบบ 2 ธุรกิจนี้แล้ว skip ไป 10 ปีเลยว่ะ ผ่านไป 10 ปีเลย ปี 2022 ถึง 2023 เนาะพรีเมียร์ลีกในตอนนั้นก็ มีทีมเดียว ตอนนั้นเริ่มแล้วเป็นปีที่เริ่มมีบริษัทรับพนันเข้ามา ซึ่งนั้นบริษัทรับพนันเข้ามาคือเบทแฟร์ เป็นเสื้อของทีมฟูลแลม นะครับในยุคนั้นก็เป็นบริษัทรับพนันของอังกฤษเองเนาะส่วนที่หายไปหมดเลย 10 ปีหายเกลี้ยงเลย ก็คือสปอนเซอร์จากเครื่องใช้ไฟฟ้าญี่ปุ่นนะครับ อาร์เซนอลก็เลิกใช้ JVC แล้วตอนนั้นก็ปี 2022ไอ้2002อ่ะก็เป็น O2 ส่วนชาร์ปกับแมนยูเนี่ยก็เลิกไปก่อนหน้านั้นไม่นานนะครับก็เปลี่ยนมาเป็น Vodafone นั่นเป็นตัวนี้ Vodafone ของรุดฟานนิสลอยตัวนี้อ่ะตัวนี้ Vodafone เนาะ แล้วก็มี มิต้าของแอสตันวิลล่าก็เปลี่ยนไปแล้วแอสตันวิลล่าระหว่างนั้นเปลี่ยนหลายอย่างแล้วก็ ซิตี้เลิกใช้บราเธอร์เป็นสปอนเซอร์บนอกเสื้อตั้งแต่ปี 1999 หลังจากนั้นก็มาใช้ Eidos Eidos เนี่ยถ้าใครจำได้ก็จะเป็นผู้ผลิตเกมเนาะผู้สร้างเกมChampionship Manager หรือ CM ก่อนจะเป็นยุค FM นั่นเองนะครับแล้วก็ปี 2002-2003 แมนซิตี้ก็เปลี่ยนมาใช้ เป็นปีแรกที่มาใช้บริษัทที่ชื่อ First Advice ตอนนั้นแมนซิตี้ก็ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แต่จริงๆก่อนหน้านั้นก็มีขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะ แล้วก็มีกลุ่มเบียร์ เหลือจริงๆเหลือเบียร์ pure ๆจริงๆแค่แบรนด์เดียวคือ Carlsberg แต่ถ้ามองเป็นกลุ่ม brewery ทั้งหมดนะครับกลุ่ม beverage ทั้งหมดแล้วกันนะครับเมื่อกี้เราบอกมี Carlsberg ของลิเวอร์พูลใช่ไหมมี Strongbow ของลีด ลีดตัวนี้ก็ไม่ใช่ Strongbow นะแต่ลีดถ้าใครมี Strongbow นะครับปี 2002 ก็ ทักมาข้างล่างขายได้นะครับรับซื้ออยู่เหมือนกันนะครับอยากได้เหมือนกันไซส์สัก 4 4 4 6 อะไรอย่างนี้ถ้ามีแฮร์รี่คิวมาวิดูก้ารีโบเยอร์รับหมดนะครับ อันนี้ส่วนตัว Strongbow ก็เป็นแบรนด์ cider เนาะก็จะเป็นไม่ใช่เครื่องดื่มแบบเบียร์แล้วกันนะเป็นแบบเครื่องดื่มแบบเป็นแบบมีแอลกอฮอล์นิดๆนะครับอะไรอย่างนี้นะครับผู้หญิงก็ชอบกิน ส่วนชาลตันตอนนั้นก็ใช้เครื่องดื่มเหมือนกันเนี่ยเป็นชื่อบริษัท All Sport ซึ่งก็เป็นเจ้าของแบรนด์พวก sport drink ทั้งหลายก็เป็นแนวสุขภาพเนาะ ส่วนอุตสาหกรรมที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์เยอะสุดใน ยุค 2002 ถึง 2003 นั้นก็จะเป็นกลุ่ม telecom นะครับมีทั้งหมด 5 ทีมเลยคือ O2 Arsenal Vodafone ของ Manchester United Dial a Phone ของ Boro NTL ของ Newcastle และ บริษัท telecom จากจีนนะครับมีเคอร์เจียน นะครับของเอเวอร์ตันนะครับผมตอนนี้เอเวอร์ตันยังไม่เริ่มใช้เบียร์ช้างนะครับแล้วก็ส่วนในมุมมองของถ้ามองเป็นสัญชาติล่ะส่วนใหญ่แล้วก็ 13 จาก 20 ทีมจะเป็น อุตสาหกรรมที่อยู่ในประเทศอังกฤษเป็นที่แบบก่อตั้งนะจากคนอังกฤษเนาะจากเป็นสัญชาติอังกฤษอ่ะ ที่เหลือเป็นสหรัฐอเมริกา 3 จีน 1 ก็คือเคอร์เจียนเดนมาร์กก็คือคาร์ลสเบิร์กแล้วก็มีฝรั่งเศส 1 เจ้าด้วยนะครับผม skip ไป 10 ปีต่อมาแล้วดูว่าสปอนเซอร์ที่เป็นกลุ่มรับพนันเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะ ก็ จากเมื่อกี้ 2002 มีทีมเดียวคือ ฟูแล่ม ปี 2012 ถึง 2013 มี 5 ทีม โดยทั้ง 5 ทีมเนี่ยใช้สปอนเซอร์ที่เป็น บริษัทรับพนันสัญชาติอังกฤษ ทั้ง4ทีมแล้วก็มีมาเลเซีย1นะครับ โดยมาเลเซียเนี่ยก็จะเป็นเกนติ้งคาสิโนแน่นอนเกนติ้งไฮแลนด์นะครับใครเคยไปมาเลนะครับเกนติ้งช่วง ตรุษจีนนะครับช่วงนั้นก็ คนจีนนะครับมาเลเชื้อสายจีนก็จะไปเล่นอยู่แถวแถวเกนติ้งนั่นแหละแล้วก็ นอกจากนั้นจะมีเบส365ของสโต๊ก32เลส32เลสอันเดียวกันเนี่ยกับของลีตัวนี้32เลสนะครับก็อันนี้เป็นสวอนซีแล้วก็มีสโบเบต ของเวสต์แฮมแล้วก็ทเวลเบตของวีแกนนะครับ ก็ ชื่อน่าจะผ่านหูผ่านตามาบ้างเนาะบางแบบสปอนเซอร์ในสนามบ้างสปอนเซอร์บนเสื้อบ้างแล้วก็ เนาะซึ่งตอนนั้นนะกลุ่มสปอนเซอร์รับพนันเนี่ยที่เป็นบริษัทพนันเนี่ยเยอะสุดเลย 5 ทีม และที่มี 5 ทีมเท่ากันคือ Financial Service อันนี้พวกเราเริ่มมาแล้วในปี 2012 ซึ่งก็มีทั้งฟูแล่มแมนยู ตอนนั้นจะเป็นเอออน Aon ตัวนี้ Aon ตัวนี้เนี่ยก็เป็น Financial Service บริษัทหนึ่งเหมือนกันเนาะก็ เริ่มเข้ามาเป็นแบบพวกสปอนเซอร์ต่างๆนะให้กับทาง ทีมในพรีเมียร์ลีกนะส่วนลิเวอร์พูลตอนนั้นเป็น Stanchart แล้ว นะครับผมแล้วก็มีทั้งนิวคาสเซิลแล้วก็มีอาวีว่าของนอริชเนี่ยก็เป็น บริษัทที่เกี่ยวกับ Financial Service กลุ่มเบียร์เหลือแค่หนึ่งเดียวเลยคือเบียร์ช้างของเอเวอร์ตัน นะครับส่วนเบียร์เนี้ยยี่ห้ออื่นนี่หายจากสปอนเซอร์ในพรีเมียร์ลีกแล้วส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเบียร์ local ด้วยนะก่อนหน้านั้นอย่างพวกนิวคาสเซิลตัวคลาสสิกเนาะจะเป็นนิวคาสเซิล Brown Ale ตัวนี้นะครับผม แล้วข้ามมาปี 2000แป๊บนึงนะเมล อีก 10 ปีต่อมานะครับ skip มาปี 2022 เอ้ย2022 23 เลยดีกว่า ก็มีบริษัทพนันทั้งหมด 8 ทีมเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้ง บอร์นมัธเนาะที่ใช้ดาฟาเบตเบรนท์ฟอร์ด เอเวอร์ตัน ฟูแล่ม ลีด นิวคาสเซิลเซาท์แฮมป์ตัน เวสต์แฮม สิ่งที่เปลี่ยนไปคือบริษัทรับพนันเนี่ยอยู่ในพรีเมียร์ลีกถึง 8 ทีมเลยนะครับจาก 20 ทีม และก็สัญชาติของบริษัทรับพนันอ่ะ ก็เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนที่เป็นอังกฤษเนาะ คือคราวนี้บริษัทรับพนันคือมันพอมันเป็นออนไลน์อ่ะ มันจะตั้งที่ไหนก็ได้แหละ ที่ไหนที่มันรู้สึกว่าปลอดภัย safe นะส่วนใหญ่ก็จะไปตั้งตามประเทศแปลกๆ เช่นเนี่ยหมู่เกาะแมน Island of Man นะครับแล้วก็จะมีพวกแบบอย่างบางตัวเป็นของฟิลิปปินส์บางตัวเป็นของเซาท์แอฟริกา บางตัวเป็นของออสเตรเลีย ซึ่งหลาย ๆ ตัวผมเข้าใจว่ามันน่าจะไปจดทะเบียนที่ประเทศนั้น ๆ อย่าง Island of Man ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น tax haven ที่หนึ่งนะครับเลี่ยงภาษีอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนในธุรกิจอื่น ๆ นะครับ อย่างอาร์เซนอลเองกับแมนซิตี้ก็เป็นธุรกิจ airline ช่วงก็ใช้เวลามายาวนานนะกับธุรกิจ airline นะครับ ทั้งอาร์เซนอลที่เป็นเอมิเรตแล้วก็แมนซิตี้ที่เป็นอิทิฮัดนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เปลี่ยนไปแนวบริษัทไอทีและเป็น TeamViewer นี่ TeamViewer อาร์เซนอลก็เอมิเรตตัวนี้เนาะ มีพวก บริษัทไฟแนนซ์ก็ยังมีอยู่ อย่างไฟแนนซ์เนี่ยมีอยู่ 5 บริษัทยังเหมือนเดิมนะเป็น 5 บริษัทแต่ว่าเปลี่ยนเจ้าไปอย่าง ก็มี Brighton and Hove Albion ที่เป็น American Express ซึ่งก็เป็นชื่อสนามด้วย Amex เนาะ มีทั้ง FBS ของLeicester เนาะแล้วก็มี Stanchart ของ Liverpool มี AIA ของ Tottenham Hotspur แล้วก็ AstroPay เป็นของ Wolverhampton เนาะก็เป็นสปอนเซอร์ด้านที่เป็นบริษัทด้าน Finance นะครับ คราวนี้ตัดมาถึงปีล่าสุดดีกว่า 2024-25 มันเยอะขึ้นกว่าเดิม คราวนี้มันเยอะเกิน 50%แล้ว ขอนับนะแอสตันวิลล่า บอร์นมัธเบรนท์ฟอร์ด พาเลซเอเวอร์ตัน ฟูแล่ม เลสเตอร์ ฟอเรสต์ เซาท์ เวสต์แฮม วูฟ11 ทีม นะครับ จาก 20 ทีมมันซัดไป 11 แล้วนะครับ ผมก็เกิน 50% ของใน เกิน 50%ของในลีก ตอนนี้ก็เป็นแบบเป็นบริษัทรับพนันนะครับ ไม่พูดชื่อแล้วกันนะครับ เพราะมันอันสุ่มเสี่ยงเหลือเกินนะครับ แล้วก็มี 1 บริษัทที่ไม่มีสปอนเซอร์ก็คือทางเชลซีนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เปลี่ยนเป็น Snapdragon Snapdragon อันนี้ ก็เป็นแนวพวก IT เหมือนกันนะครับ กลับมาต่อกันนะครับ จากเมื่อกี้มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับทะเลาะกับแมวแถวบ้าน ไม่ได้ทะเลาะกับแมวแถวบ้านทะเลาะกับแมวที่บ้าน นะครับ ก็น้องเหมียวก็ซนเป็นเรื่องปกตินะครับ ผมเมื่อกี้ตัวที่เดินผ่านไปนะครับ ผมแล้วก็ ต้องมาอัดใหม่อัดต่อ ประมาณนั้นก็เมื่อกี้เราพูดถึงว่า กติกาเนาะไอเรื่องของการใช้ gambling บริษัทรับพนันเนาะอยู่บนเสื้อก็ จะหมดไปในปี 2026-27 ซึ่งเป็นปีที่ทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยคุยกันไว้ คือเขาคุยตั้งปีที่แล้วนะ 23 24 ก็จะมี 24 25 25 26 มีเวลาในการเตรียมตัวตั้งแต่ปีแล้วครึ่งปีแล้วก็ปีนี้อีก2ปีนะครับผม ซึ่งแปลว่าปีหน้าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับในปี 25 26 แต่ปี 26 27 นี้คือต้องหมดไปแล้ว โดยที่เขาระบุว่าเป็น Match Day Shirt นะครับ เป็น Front of Club Match Day Shirt หมายว่าบนเสื้อตรงนี้ ฉะนั้นไม่ได้บอกว่า ตรงอาร์มได้ไหม เสื้อซ้อมได้ไหมนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้น หรือว่าบางทีมีสปอนเซอร์อยู่ด้านหลังเสื้อ ก็อาจจะได้ก็ได้เนาะเพราะเขาเขียนในระบุว่า from the front of club match day shirt นะครับ ฉะนั้นก็ยังมีช่วงเวลาในการ transition เนาะว่า ไม่ใช่ว่าอยู่ๆประกาศเลย แต่ก็คือมีการ มีเวลาให้เตรียมตัวนะครับสำหรับใครที่ยังใช้บริษัทรับพนันต่อ ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกตรงว่าปีที่ผ่านมานะครับ8ทีมที่ได้เงินจากบริษัทรับพนันพวกนี้ครับก็ได้เงินไปถึง 60 ล้านยูโรเอ้ย60 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับผมซึ่ง เป็นเงินที่ค่อนข้างเยอะสำหรับทีมเล็กๆเนาะเพราะอย่างเมื่อกี้เราก็บอกว่าทีมที่ใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นแบบบอร์นมัธเบรนท์ฟอร์ดพวกเนี้ยคริสตัลพาเลซเอเวอร์ตันฟูแลมพวกนี้เนาะก็ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทีมที่เงินถุงเงินถังอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วด้วย นั่นแหละครับก็เป็นที่มาว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยมันก็ต้องเริ่มมีการแบบเริ่มเปลี่ยนแปลงปีนี้เริ่มต้องเริ่มคุยแล้วล่ะแล้วก็เริ่มมี action กันคราวนี้ที่มาว่าทำไมต้อง ปรับ เอาสปอนเซอร์ที่เป็นพวกบริษัทรับพนันออกเนาะ เห็นว่าก่อนหน้านี้ บริษัทอย่างพวกเบียร์ต่างๆก็หายไปแล้วบริษัทที่เป็นพวกยาสูบเราจะไม่เห็นเลยเนาะบริษัทเบียร์บริษัทสุดท้ายที่เห็นน่าจะเป็นเท่าที่จำได้น่าจะเป็นเบียร์ช้างของเอเวอร์ตันเนาะถ้าผิดยังไงคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับผมก่อนหน้านั้นก็จะมีคาร์ลสเบิร์กของลิเวอร์พูลเนาะซึ่งก็หายไปนานมากแล้วนะครับผม เอเวอร์ตันปัจจุบันก็มาใช้พวก stake.com อะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งส่วนหนึ่งคือเขาก็ไม่อยากให้ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ง่ายๆว่าไม่ใช่ภาษีบาปแล้วกันเนาะอะไรที่มันเป็นแบบดูทำให้เด็กรู้สึกว่าแบบ จะลองไปเล่นนู่นนี่นั่นอะไรก็คงไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็พยายามจะ normalize เรื่องพวกนี้มากขึ้น นะครับผมก็เขาก็ยังมองว่าฟุตบอลในอังกฤษมันคือกิจกรรมของครอบครัวนั่นเองนะครับคราวนี้ อะไรจะมาแทนบริษัทรับพนันได้บ้าง จะเห็นว่า กลุ่มธุรกิจหนึ่งที่ค่อนข้างเหนียวแน่นคือกลุ่มพวก financial service financial service ที่ผมรู้หมายถึงว่า advisor บริษัทประกัน banking อะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งมันอาจจะมีทั้งที่ผ่านมามีทั้งอะไร American Express เนาะของBrighton เนาะ Standard Chartered หรือ AA หรือที่ผ่านมาของ Man U ก็เคยมี Aon อะไรพวกนี้นะครับผม หรืออาจจะเป็นพวกบริษัท IT ที่หลังๆเริ่มโดดเด่นขึ้นมาอย่างของ Man U ล่าสุดก็คือ Qualcomm Snapdragon ที่เป็นโลโก้ Snapdragon ตัวนี้นะครับผม หรือว่าพวก อย่างบางคน Ipswich ก็ไปฉีกเลยจากเมื่อก่อนเคยเป็นบริษัทเคมี ตอนนี้ก็เป็นทาง Ed Sheeran เนาะที่ใช้ชื่ออัลบั้มตัวเองชื่อทัวร์ตัวเองไป อีกอันนึงที่น่าสนใจแต่ยังไม่มีใครพูดถึงคือ อาจจะเป็นพวกคริปโตเคอเรนซีไหม เพราะช่วงที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาก็ทำกำไร year to date ตอนนี้ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเนาะ ก็ไม่ใช่ว่าจะตายไปแล้วซะทีเดียวไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นพวกบริษัทอย่าง Bitkub ไหม <laughs> อาจจะเป็นสปอนเซอร์พวกนี้ก็ได้เนาะ หรือ อาจจะเปลี่ยนไปเลยไป support local เลย เพราะว่าผมมองว่าอังกฤษยังไง คือเขายัง support ทีม support ธุรกิจ local ให้มันไปได้อย่างพวกทีมเล็กๆ อย่างเงี้ยเขาก็ยกตัวอย่างทีม Tranmere Rovers หรือว่าพวกPlymouth Argyle เนี่ยที่แบบเขาสปอนเซอร์เป็นบริษัทในท้องถิ่นตัวเองอะไรพวกนั้นเนาะบริษัทที่ support local community หรือเป็นพวก manufacturer พวกเป็นแบบอะไรก็ตามที่มันโดดเด่นในเมืองนั้นๆอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดอะไรเหมือนกันเนี่ยส่วนนี้อาจจะเป็นตัวที่มาแบบเติมเต็มช่องว่างของการที่ไม่มีบริษัทรับพนันก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามนะครับ อย่างที่บอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมทำข้อมูลยากมาก เพราะว่าการ search ชื่อบริษัทรับพนันอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อเรื่องการเก็บข้อมูลพวกคุกกี้ต่างๆเนาะในเว็บไซต์เราทำให้มันมีอาจจะมี feed ต่างๆ หรือข้อมูลต่างๆมา suggest ขึ้นมาเป็นบริษัทพนันถึงผมเยอะผมก็เลยแบบค่อนข้างเลี่ยงเหมือนกันเนาะการหาข้อมูลพวกนี้ ถ้า ใครก็ตามเนาะอย่างดูบอลอย่างมีความสุขก็คือดูบอลแบบไม่ต้องพนันแล้วกัน ซึ่งตัวผมเองก็ดูบอลมาตลอด 30 กว่าปีเนี่ยผมก็ไม่ได้พนันอะไรเลยเนาะผมก็ไม่ได้บอกว่าแต่ถ้าใครที่ชอบการพนันใครชอบเสี่ยงดูเรื่องของเขาแล้วกันเนาะแต่ถ้าใครอยากดูบอลแบบสบายๆมีความสุขอย่างเดียวก็หลีกเลี่ยงการพนันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ False 9 ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ